เขาเป็นอัลไซเมอร์นะ
ใครอ่ะ
เนี่ย
คนไหน
คนนี้เป็นอัลไซเมอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวไม่เป็น
ระวัง
ระวัง
คือมันจะหลงหลงลืมลืมนะ
ตอนนี้ยัง
มีบ้างมีบ้าง
นั่นน่ะเดี๋ยวต้องเสกให้ใหม่
โอจารย์
จะได้ ยกเครื่องใหม่
อาจารย์
หันหลังมาหันหลังมาขออนุญาตใช้เท้าหน่อยนะป้านะ
ขนาดขนาด
ข้างหลัง
ขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะป้านะ โอเค มา แล้วมันปวดตรงไหนอะคุณป้าปวดตรงไหนก่อนทำอะปวดหลัง
สะโพกสะโพก
มันปวดตรงไหน สะโพกแล้วตรงไหนอีกป้า
ก็ขานะคะ
ขา มันปวดเหรอ
ค่ะ
เออ
และชอบไอมากเลยอาจารย์
แล้วตอนนี้เดินได้ไหม
เดิมปกติอยู่
คล่องเลย
เดินคล่องแล้วปวดไหม
อืม
ปวดบางทีปวดค่ะ
ตอนนี้ปวดยัง
ไม่ปวดค่ะ
อ้าว ก็หายแล้วไม่ต้องทำแล้วมั้งอ่ะ อ้าว ลองลุกลุกดิ คุณป้า แล้วปวดตรงไหน เอาลุกดูสิ
อืมยืนดูแม่แม่ยืนดู
ก่อนทำพิธีอ่ะ อ้าว ปวดไหมปวดจุดไหนชี้ดิ
มันมันจะเป็นสะโพกค่ะ
ตอนนี้ปวดไหมสะโพก
ไม่ปวด
ก้มดูสิ ปวดไหม
ไม่ค่ะ
ไปทางไหนอ่ะ มาหาอาจารย์ไม่ปวดเลยใช่ไหมล่ะ
มันเป็นเป็นหายหายอ่ะแม่
มันเป็นเป็นหายหายหรือยังไง
อืม มันไม่ได้ว่า
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็น
อ่ะแม่ลองเดิน แม่เดินอ่ะ
ถ้าเดินถ้าเดินมาก
ตลอดไม่ได้เป็นตลอด
ๆ มันก็
อ่ะแม่เดินเดินอ่ะแม่
อ่ะแม่
เดิน
เดินยาวเลยอ่ะ
อ่าอ่ามาแคทวอล์กไปหนึ่งรอบ
เออ ดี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 ประกวดเลยนะ เนี่ยต้องประกวดนะ
อ๋อดูทรงอาจารย์ดูทรงไอ้กระดูกหลังเป็นไงกลับมากลับมายาย
เห็นไหมตัวตรงเป๊ะเลยนะ
ก็ยังตรงอยู่
เออ ก็ไม่มีอะไร
เออ
มันจะปวด
อืม
อ่า
ตอนนี้ปวดไหม
ปวดขาค่ะ
ปวดยัง ปวดแล้วใช่ไหม
เดินช้อปปิ้งทุกวัน
ตอนนี้ปวดไหมอ้าวหันหลังมา
ขึ้นอาจารย์ขึ้นชั้นสองซื้อของขึ้นทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ย
ถือว่าแข็งแรงนะป่าเนี่ย
ครับ ชั้นสองนะ
ใช่ค่ะ
ตัวตรงแนวอ่ะ
อาจารย์ชั้นสองนะ
แกเคยสะโพกบิดอาจารย์แล้วอยู่ดีๆหาย
อืม แม่ตรงนะ แม่ตัวตรงนะ ผมขออนุญาตเอาเท้ากระแทกกระแทกเบาๆหน่อยได้ไหม
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ไม่เจ็บหรอกแม่
ไม่เจ็บค่ะ
เคาะให้กระดูกตรงอ่ะ เฮ้ย
มามามา
ปูสะดุ้ง ปูสะดุ้ง
ดีดี
เออบอกแม่แม่มีเพื่อนเล่นเยอะแยะหลายคนเลยเนี่ย แม่จะมีความสุขนะอยู่บ้านเนี้ย เออบอกกูไม่มีคนเล่นกับกูเลย กระดูกตรงแล้วเนี่ย หายแล้วแม่ แม่ลุกเลย แม่ลุกเลย
แรงอยู่ชั้นสองทุกวัน
เดินเดินก้าวยาวเลย
ชั้นสองเช้า
เดินก้าวยาวเลย
ชั้นสองเช้า
ถ้าเดินแล้วไม่ปวดก็จบแล้วนะแม่
ทุกวัน
มัน
ตอนเนี้ยถ้ามันไม่ปวดนะจบแล้ว อ่ะแม่ลองเดินดู ข้างหลังอ่ะที่แม่บอกปวดอ่ะ มันหายยัง ลองเดินมา
เบายัง
มันหายหรือยังอ้าว
หายค่ะ
หายแล้วก็จบแล้ว
ตอนเช้านี่ ลงชั้นสองแล้วก็ไปกลับเดินไปกลับช้อปปิ้งประมาณร้อยเมตรไปกลับ
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว หายยังอ่ะอ่ะแม่สัมภาษณ์หน่อยดิ ตอนนี้มันหายปวดยังข้างหลังอ่ะ
หายค่ะ
หายเลยใช่ไหม
ค่ะ
เออดีแล้วไม่มีอะไรละผมเสกให้แล้วเนี่ย เอาลูก
จ้า
พระเสกให้แล้ว